มีคนบอกว่า คนที่มีชีวิตที่โรยรา คือคนที่หมดไฟ หมดความคิดริเริ่มที่จะก้าวเดิน หรือสร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น ภาพของผู้สูงอายุ คืออีกมุมหนึ่งที่ถูกมองเป็นเช่นนั้น แต่นั่นไม่ใช่ความจริงเสมอไป เมื่อคำว่าไม่รู้โรย ถ้าเปรียบกับอายุเป็นเพียงตัวเลข หัวใจที่แกร่ง กับความคิดริเริ่ม และความสุขที่ได้รับมันสำคัญกว่า และสามารถพาเราก้าวข้ามผ่านวัยที่โรยราไปได้ ด้วยรอยยิ้ม แบ่งปันความสุขให้กับคนรอบข้าง อย่างไม่รู้จักเหนื่อย พร้อมที่จะลุยอย่างไม่รู้โรย
ลุยเลย ลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น ลุยไปไม่ให้มันรอยรา แรงมาพร้อมด้วยพลังใจหึดเข้าไว้ ลุยไม่รู้โรย อ่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาลุยไม่รู้โรยครับวันนี้ลุยไม่รู้โรยจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักผู้ที่ทำให้หลาย ๆ คนมีความสุขได้นะครับถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบและมีความสุขกับวงการมายาวันนี้อีกหนึ่งแขนงก็คือวงการมายากลครับมีคุณลุงท่านหนึ่งโชว์มายากลอยู่ที่นี่นะฮะมีความสามารถในการสร้างความสุขให้กับคนมากมายฉายาของเขาก็คือลุงทอมนะครับมีคณะเป็นของตัวเองชื่อว่าคณะเอสเบลครับซึ่งลุงทอมก็อยู่นี่ <laughs> นั่งอยู่ตั้งนานแล้ว
<laughs> แม่เอ่ยชื่อผมนะครับ
ครับ
อ่าได้ยินชื่อก็เลยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำไมต้องนั่งนิ่งๆอ๋ออ๋อไม่มีอะไรเผื่อเด็กๆมานั่งแกล้งเด็กๆไปลุงทอมนั่งนานยังครับ
อ๋อก็ <laughs> ครับเผื่อเด็กๆมาก็ทำให้เด็กมีความสุขก็มีอ่านั่งนานนะครับสิบหกปีนะครับ
นั่งนั่ง
ครับ
นั่งทำไมนั่งสิบหกปี
อ๋อก็ทำให้เด็กมีความสุขเวลาเด็กมานั่งมาถ่ายรูปมาอะไรก็โอเคครับ
อ๋อแอบทำแอบแกล้งไปลุงทอมมาทำอะไรที่นี่ผมคงไม่มานั่งเฉยๆหรอก
ก็มาโชว์ครับผมโชว์อยู่มาโชว์อยู่อยู่ที่นี่ครับโชว์อยู่ที่สัตว์แสนรู้ที่ทางด้านในครับ
อ๋อโชว์อยู่นะฮะ โชว์อะไรฮะ อ๋อฟาร์มฟาร์มลุงทอม
อืมถูกต้องครับแต่ตอนนี้เนี่ย
อ๋อ อ่ะครับ
ได้เวลาแล้วครับผม
ครับ
ต้องรีบไปโชว์ เดี๋ยววันหลังค่อยเจอกัน
เราเพิ่ง
โอเคไปแล้วครับ
เรา เราเพิ่งเจอกันนะ ไม่ ไม่คุย ไปแล้ว ตามไปคุยก็ได้เออ ลุงทอมวัย หกสิบห้า ปี ปัจจุบันนี้ยังคงแสดงโชว์อยู่ที่ ดรีมเวิลด์ ครับ กว่า สามสิบ ปีที่ลุงทอมยังคงผูกพันอยู่กับการแสดงมายากล และก็ปัจจุบันลุงทอมยังโชว์ได้อย่างสนุกสนานเต็มที่
สีดำชื่อโรโบสีเทาชื่อเจ๋งเป้งนี่ชุดนี้ยากเอ้ย อัชเช เอ้ยอัช
ลุงทอมโชว์วันละสองรอบนะครับ รอบแรกผ่านไปแล้วนะครับ ระหว่างนี้ระหว่างพักจะไปโชว์รอบที่สองนะก่อนจะโชว์รอบที่สองผมดึงคุณลุงมาคุยกันก่อนเอ้ยดึงเลยดึงให้ดูเห็นเลยนี่
อ่า
<laughs> ลุงอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ
ก็สิบหกปีนะครับที่สวนสนุกดรีมเวิลด์เปิด
โอ้โห นี่ถ้า
แล้วก็อยู่แดนนิดมาก็สิบห้าปี
อ๋อไดนามิต อยู่ที่นี่คุณลุงโชว์เรื่องสัตว์ แล้วไอ้วิชามายากลของลุงอะฮะ ได้ใช้บ้างครับ
อ๋อก็ใช้ครับก็เวลารับงานตามต่างที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อแต่ที่นี่ที่นี่ที่นี่ได้โชว์บ้างครับ
ก็มีฮะมีก็มีโชว์บ้างวันเทศกาลอะไรต่างๆที่
อ๋อมีบ้างมีบ้าง ครับ
ลง
อืมอ๋อเวลามีกรณีพิเศษที่เราอาจจะต้องโชว์สัตว์ด้วยแล้วก็ได้มีการมาโชว์มายากลด้วย
อ่า อ่ามีกรณีที่ ครับผม
คุณลุงเริ่มเล่นมายากลได้ยังไงครับ
อ๋อเริ่มเล่นก็มีเอ่อเราไปดู คนเล็กๆแล้วก็เราก็ซื้อมาบ้างแล้วก็มาเล่นฝึกเล่นจนกระทั่งเราไปหลอกเขาเขาเออเขาเห็นเราเล่นแปลกเออเราก็เลยมีความรู้สึกอืมเราเล่นได้แล้วนะน่าจะทำได้แล้วก็เลยเริ่มเล่นเล่นมาตั้งแต่ตอนนั้นใจมีความรักอยู่ที่ใจฮะใจต้องรักด้วย
อืม เราน่าจะทำอ๋อ อ๋อแสดงว่าจุด อ๋อ ฮะ
วิชาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อ๋อจากจุดเริ่มต้นเล็กๆหัดลองเล่นเห็นคนอื่นเขาเล่นได้
จุดเริ่มต้นเล็กๆอ่าครับ
อ๋อ ก็เลยลองเล่นบ้างจนกระทั่งวันนี้
ครับ
ถึงขั้น โชว์ได้เลย
อ่าโชว์แล้ว
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อ่า
ให้เป็นบุญตาสักสักชุดได้ไหมครับเล็กๆเล็กๆมีไหมครับมีไหมครับ
อ๋อ คือการแสดงมายากลเนี่ยมันมันมันมีหลายรูปแบบอย่างอย่างผ้าเนี่ย
ครับ
มันจะหายไปเองเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ครับมือเปล่าๆไม่มีอะไร
ครับ
ชายน้อยดูนะครับ
ครับ
มือเปล่าไม่มีอะไรนี่เอาผ้าใส่ไปแบบนี้ เนี่ย ใส่นิ้วไปแบบนี้
ครับ
เนี่ยใส่ใส่
ใส่ใส่ใส่
เห็นไหมฮะ เห็นใส่นะครับข้างล่างไม่มีอะไรนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ได้นี่เห็นไหมไม่มีอะไร
ไม่ทะลุไม่ร่วงไม่มีอ่า
นี่ นับหนึ่ง สองสาม ไม่มีครับ หายไปเรียบร้อยครับ นี่อันนี้แน่นอนบางคนบอกว่าไปไหนชายน้อยเห็นไหมครับ เนี่ยมันลอยอยู่นี่ครับ นี่ไงนี่นี่
เฮ้ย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 
นี่ นี่ เห็นไหมครับ นี่สามารถดึงออกมาได้เห็นไหมนี่ไงฮะ ผ้าลอยอยู่กลางอากาศ
เฮ้ย
เล่นได้ไหมครับ
โถ่เอ้ยมันยากมันยากตรงไหนมันยากตรงไหนนี่เดี๋ยวดูผมเดี๋ยวดูผม
ลองเล่นดูครับ อ่าลองดูลองดูเดี๋ยวจะรู้ว่ายากไม่ยาก
โอ้โห มือไม่มีอะไรนะครับนี่ผ้าเปล่าๆนี่
นี่ อ่า
ฮะโอ้โห
อ่าเป็นไงครับอ่า โอ้โหไม่น่าจะ
เฮ้ยเห็นไหมหายไปแล้ว <laughs> ฮะ
นี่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 
โอ้ย
เห็นไหมแน่
อ๋อผมไม่ได้ฝึกนะไม่ใช่มายากลคือคุณผู้ชมผมผมเนี่ยนั่งในระยะประชิดประชิดเลยแบบ ยังมองไม่ทันเลยมัน เล่นเองไม่ได้ด้วยคุณลุงมีเด็ดกว่านี้เปล่าด้วย
อ๋อมีเด็ดกว่านี้ อ่าเป็นไงครับท่านผู้ชม
ลุยไม่รู้โร
คุณลุงนะผ้า
ย
อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไงเห็นหรือยังว่า
เฮ
นี่ลง้
ย
เป็นนักเล่นกล
โอ้โหสุดยอด
เสกขึ้นมาอยู่บนอากาศเลยเห็นไหม
โอ้ยเสียววาบเลยวาบเล้ย
โอ เป็นไงเป็นไง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติก่อน
เออเราจะ
<laughs> คุณลุงที่คุณลุงบอกว่าครอบครัวคุณลุงเล่นมายากลเนี่ยใครทำอะไรบ้างครับในบ้านก็คือมี
อ๋อก็ ผมเป็นคนแสดง
ครับ
ส่วนลูกสาวกับแฟนเมื่อก่อนนี้ก็เป็นผู้ช่วยแล้วก็ตอนหลังแฟนไม่ได้เป็นผู้ช่วยแล้วก็เอาลูกสาวสองคนมาเป็นผู้ช่วยก็ทำเองในครอบครัวเพราะว่าเราเราจะได้ระบบครอบครัวค่าใช้จ่ายมันน้อย
อ๋อ อ๋อแล้วอบอุ่นด้วยนะได้ความครอบครัวแล้วทำไมทำไมคุณลุงบอกว่าทำอาชีพนู้นเยอะแยะแต่ทำไมไม่ไม่เลิกทำกลไปเลยมันก็งานมันน้อยลงอะไรเงี้ย
อบอุ่นด้วย ครับ คือ ใจเรามันรัก ยังไงก็เหมือนกับ
อ๋อ
เราทิ้งมันเหมือนสายเลือดมันซึมเข้ามาในสายเลือดแล้วครับ
อ่าอ่า ครับ
ครับมันก็เลย
อ๋อก็เลยก็เลย คือทิ้งไม่ลงตัดไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ทิ้งไม่ลงตัดไม่ได้
ทำไมคุณลุงยังไม่หยุดที่จะเล่นกลนะยังแบบยังอยากไปทำโน่นทำนี่เกี่ยวกับการเล่นกลโชว์คนอื่นเงี้ยฮะ
คือเขาก็อยากให้เราหยุดพักผ่อนแต่ว่าเราคิดว่าเราไม่อยากอยู่อยู่กับบ้านอ่ะ
อ่าครับ อ่าฮะ
เราอยากเป็นคนที่ชอบทำอะไร แบบ เอ่อด้วยกำลังของเราเองแล้วก็หาหานู่นหานี่ทำมันมันจะได้มีความสุขกับชีวิตของเรา
อ่าอ่าฮะ ครับ อ๋อ
ร่างกายเราก็ดีถ้าเราไปไปอยู่แล้วถึงเวลาก็ลูกเอาข้าวมาให้กินบ้างอะไรบ้างมันก็เหมือนกับว่ามา ไม่มีความหมายกับชีวิต
อืมฮึ
ในบั้นปลายชีวิตของเรา
อ๋อก็คือไม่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 อยากอยู่เฉยๆว่างั้นเถอะ
ครับไม่อยากอยู่เฉยๆครับอยากจะ
อ๋อ
ทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์กับสังคมบ้างอะไรบ้างเผื่อ
อ่าฮะ
อ่าหน่วยสังคมไหนอะไรที่เขาอยากต้องการเราก็ดูแลไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไป
อืม ครับ
ครับ
อ๋อ สุดยอดอะ ความรักในงานก็ยังอยู่แล้วก็
ยังอยู่
ไม่ชอบที่อยู่เฉยๆด้วยถึงแม้ว่าลูกบอกให้หยุดก็ไม่หยุด
มาครับ
ยังมีความสุขกับการทำงานอยู่เนี่ยคุณผู้ชมน่าเอาไปเป็นตัวอย่างได้เลยครับ
แล้วมันก็ดังได้เงินด้วย
นานสำคัญตรงนี้
นี่สำคัญสำคัญที่สุดต้องได้เงินนี่แหละครับ
<laughs> เห็นไหมได้สนุกได้ความสุขได้เงินด้วยโอ้ยได้จริงๆให้สุดปลายทางพอดี
เออนี่สำคัญครับ
ลุยไม่รู้โรย
เออเป็นไงครับ สนุกไหมครับ
ที่แรกคิดอยู่ว่าจะโดนเสกลงมาอีกโอ้ย
แม่ โอ้
คือพอเท้าติดพื้นแล้วรู้สึกรู้สึกดีขึ้น
เหรอเออเมื่อกี้อยู่บนอากาศตอนนี้ลงไปอยู่กับพื้นดินแล้วนะ
เมื่อกี้มันลอยๆอยู่ <laughs> คุณลุงสอนผมเล่นมายากลบ้างได้ไหมครับ
แม่ โอ้แต่ สงสัยจะไม่ได้เลยครับวันนี้เนี่ยเพราะเดี๋ยวลุงต้องไปทำงานละแต่ว่าถ้าอยากจะเรียนรู้เรื่องมายากลเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาลุงที่บ้าน
อ๋อ ครับ
โอเคนะตอนนี้เดี๋ยวลุงขอตัวไปทำงานแป๊บหนึ่งก่อนเพราะว่า
ฮะ อ๋อได้โชว์โชว์รอบที่สองแล้ว
ได้เวลาทำงานแล้วโอเคโอเคนะงั้นลุงไปทำงานก่อน
อ๋อ ได้งั้นพรุ่งนี้ผมไปหาคุณลุงที่บ้านอยากรู้เหมือนกันว่าบ้านนักมายากล
อ่ะ พรุ่งนี้จะเรียนมายากลไปเรียนที่บ้านเต็มที่เพราะอุปกรณ์ที่บ้านลุงเยอะแยะเลย
โอ้ย
โอเคงั้นไปก่อน
ครับครับงั้นสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออจะได้รู้กันไปว่าบ้านนักมายากลจะรกหรือมีของเล่นเยอะแยะขนาดไหน ไปแล้วอ่ะไปทำงานแล้วอ่ะ <laughs> ก็นี่แหละครับถึงแม้ว่าเขาเรียกแหละโลกจะเปลี่ยนไปเศรษฐกิจจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับคุณลุงก็ยังคงยืนยันในการที่จะ ทำงานเกี่ยวกับมายากลนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนด้วยการเอาครอบครัวมาร่วมด้วยได้ทั้งมายากลได้ทั้งงานแล้วก็ได้ทั้งความอบอุ่นในครอบครัวด้วยนะครับ พรุ่งนี้ผมจะไปเรียนมายากลอาจจะเป็นหนึ่งในครอบครัวของคุณลุงก็ได้ <laughs> ที่บ้านคุณลุง เป็นนักมายากลจะเป็นนักมายากล นั่งอยู่ข้างๆผมเนี่ยเป็นสองสาวสวย <laughs> ลูกสาวคุณลุง ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อน้องเล็กค่ะ
น้องน้องเล็กนี่ชายน้อย
อ๋อเหรอคะ
ชื่อจอยค่ะ
สองคนนี้มีมีส่วนร่วมในการแสดงของคุณลุงไหมฮะเวลาเล่นมายากล
มีค่ะ
ทำอะไรกันบ้างครับทั้งคู่
ก็เล่นมายากลแบบท้าทายแบบเสี่ยง โดนแทงมั่งอะไรเงี้ย
อ๋ออ่าคนนี้บ้าง
ก็เป็นผู้ช่วยคอยส่งของให้คุณพ่อค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่คุณพ่อยังคงเล่นมายากลยังคงให้ความสุขคนอื่นถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้อายุเยอะแล้วฮะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวคุณพ่อ
ครับ
ที่คุณพ่ออายุมากแล้วยังแข็งแรงยังมีความสุขสนุกสนานให้กับคนดูอะไรเงี้ย
อืม ครับอ่ะ
ค่ะ ก็ภูมิใจพ่อว่าเหมือนกันเหมือนพี่สาวว่าอายุแกเยอะแล้วอะไรเงี้ยแกน่าจะไปพักผ่อนได้แล้วแต่แกก็ยังสร้างความสุขให้กับ คนดูทั่วๆไปอะค่ะ
คุณทอม
เอาเรียกใครครับ
จุเอาเอาสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
<laughs> มาหามาหาเจ้าของบ้านครับรู้จักเจ้าของบ้านไหม
มาหาใคร อ๋อ อ๋อ
<laughs> ไปไหนมาลุง
อ๋อไปออกกำลังกายมาครับ
อ๋ออย่างนี้ทุกเช้าเลยป่ะครับ
ก็ทุกเช้านะครับพอฟ้าเริ่มมีแสงก็จะเริ่มออกกำลังกาย
ถึงว่าเสียลำปักลำปักเลยทีเดียว
ครับผมทุกเช้า
วิ่งไปไกลแม่ครับ
ก็วิ่งวนอยู่ในนี้อากาศบริสุทธิ์เพราะมีต้นไม้เยอะครับ
เอา อ๋อดีครับ
เดี๋ยวดูวิ่งวิ่งกับผมไหมสักรอบ ออกมาไหวไหมไหวไหม
ครับไหวครับวิ่งเลยฮะ
ไหวแน่นะ
ขอเดินเบาๆได้ไหม
อ๋อได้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 ไปเดินครับไปเดินด้วยกันเอาเอานี่แขวนนี่ก่อนครับเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาครับ
ครับ ไม่มีใครมาขโมยกินนะ
ไม่มีครับไม่มีครับอ่าครับ
อ้าวไปครับ
เอาละครับไปเลยครับ
อ่าอย่าไปไหนนะดื้อตีนะ
ไป <laughs> ไปเลยครับ เข้าบ้านกันดีกว่าครับไปไปทานด้วยกันไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะครับ
อ่าครับครับ นั่นโอ้โห
นะแหมอุตส่าห์ซื้อมาฝากลุงทอมนะครับก็ไปทานด้วยกัน
ประตูจงเปิด
เอาละครับแม่นี่เห็นไหมประตูวิเศษเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ย
เอาครับก็เข้าไปเลยครับไป ไม่ต้องใช้มือเปิดก็สามารถเปิดเองได้นะครับนี่คือบ้านนักมายากลนะครับ
เมื่อกี้มีคนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
อ่ะ เดี๋ยวถ้าอยากรู้เดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยครับจะได้รู้
อ่า
เรียนรู้เรื่อง
โอ้โห
แม่เรื่องมายากลกันมีมากมายเลยนะครับบรรยากาศในบ้านก็เหมือนกับทางนอกนะครับ
โอ้ยบ้านใหญ่มากเลยอะ
เห็นไหมครับ เออ
เฮ้ย นี่บ้านใครฮะหลังใหญ่
อ๋อนี่บ้านเป็นญาติๆกันทั้งนั้นเลยครับ
อ๋อมีหลายหลัง
อยู่ด้วยกันหลายครับ
อ๋อ บรรยากาศดีมาก
อยู่กันหลายครอบครัวครับไม่ ไม่เหงาครับอยู่กันแบบนี้
ต้นไม้เยอะอะร่มรื่นดีจังเลยฮะ
โอ้เนี่ยครับอากาศแบบนี้ครับทำให้ลุงถึงแข็งแรงแบบนี้นะครับ
อ๋อ
อ่า
มันเป็นเคล็ดลับที่ไม่ลับนะที่ใครๆก็รู้
ครับเพราะว่าเราเราสูดอากาศบริสุทธิ์ทุกวันทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่ดีแล้วก็เราเข้าบ้านก่อนดีกว่า
อ่าครับ
นะครับ
ใครอยู่ในบ้านมีใครอยู่ไหมเนี่ยหรือว่าล็อกไว้ไม่มีใครอยู่
เออ อ่ามี ป้าอยู่นะครับ
อ๋อป้าอยู่ครับ
สงสัยอ่า
อ๋อแล้วอ้าวสวัสดีครับไห้น
โอ ครับอ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
แหมซ่อนสาวๆไว้ในบ้านโอ้ยขอ
อ่า แม่
รบกวนด้วยครับวันนี้มาเยี่ยมมาเยี่ยมครับโอ้โห ของเล่นเยอะมากเลยอะครับ
ใช่แล้วครับผมแนะนำให้
ครับ อ๋อ
รู้จักกับนี่คือภรรยาผมครับ
นะครับสวัสดีรอบครับสวัสดีครับ
ชื่อต่อยนะครับ
ครับผมขอดูผมขอดูของเล่นก่อนได้ไหมฮะ
อันนี้ของที่สะสมมาตั้งแต่สามสิบปีที่แล้วครับ
โหเยอะมาก
ครับ
ชิ้นแรกจำได้ไหมครับว่าชิ้นไหนฮะที่
โอ้จำไม่ได้นะครับหลายชิ้นมากเลยครับจำ
จำไม่ได้หลายชิ้นมาก
มีเยอะนี่ยังส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่ด้านนอกเป็นชิ้นใหญ่ๆอุปกรณ์
อันนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เล่นทั้งหมดเลยป่ะครับหรือว่า
ใช้เล่นสามารถหยิบเอาไปเล่นได้ยังยังดีๆอยู่ทั้งนั้นนะครับไม่ไม่ชำรุดหรือเสียหายอะไร
ครับ อ๋อ ได้มาจากไหนครับ
อ๋อมาจากปักกิ่งครับ
หั่นใส่จานให้ผมนะอันเนี้ยผมเอา
อ๋อไม่ใช่
โอ้โหตลก
ทานไม่ได้ครับทานไม่ได้เออ
ตลก
ซื้อที่สำเพ็ง
อ๋อผมครับผมครับ
แต่วันนี้เนี่ย
เอาครับ ไปสำเพ็ง
นะวันนี้ผมมีสองรายการหลังจากที่
ไปสำเพ็งแล้ว
หาซื้อของสำเพ็งเรียบร้อยแล้ว
อ่าไปไหนอีกครับ
ผมนัดกับเด็กรามไว้เพื่อหาเงินบริจาค
อ๋อไปไปไปช่วยเขาหาเงินบริจาคอย่างเงี้ย
อืม ไปช่วยการกุศลไงครับการกุศลเด็กตาบอดอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ ดีๆครับไป
ไปทำการกุศลกันไหมครับวันนี้
ไปครับไปด้วยไปด้วยวันนี้ทั้งวันผมไปด้วยเลย
อ้าวนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปกันทั้งวันเลยวันนี้เที่ยวกันทั้งวันให้สนุกเลยนะครับอ่ะ
อ่า ครับครับครับ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเราเรากินกันก่อนดีกว่านะเนี่ยเออเนี่ยปังโกร้าน
เอากินกินครับกินกิน เอาพากินด้วยกันนะครับ
อร่อยอร่อยร้านนี้อร่อย
อ๋
น้ำเต้าหู้ก็อร่อยครับ
อ มันรสชาติเหมือนทิชชู่เลยอ่ะ
อืม ไม่ใช่อันนี้ปังโกครับ นั่นกระดาษทิชชู่
คือผมยังเจตนารมณ์เดิมนะอยาก ฝากตัวเป็นศิษย์สอนผมสักกลได้ไหมสักอันหนึ่งสักกลหนึ่ง
อ๋อแหม เรื่องนี้ถนัดอยู่แล้วนี่ครับอันนี้คือเอ
อ้าวมีอวดมีโชว์แล้ว
๊ ชายน้อยลองดึงดูเชือก
ลองดึงดูครับ
ดึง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 ขาดไหม
อ่าไม่ขาดครับเหนียวแน่นตึบๆเลยฮะ
อ่าเดี๋ยวขอยืนเล่นก่อนเอ
อ่า
อการแสดงชุดนี้มันต้องยืนเล่นนะครับ
ครับ
ใช้ตาให้ไวนะครับ
อ่า ครับ
ตาไวเท่าไหร่ก็จับได้ถ้าตาไม่ไวก็จับไม่ได้นะครับมือซ้ายไม่มีอะไรนะครับ
อ่า ครับ
เราจะดึงเสื้อขึ้นมาอย่างนี้
อืม
เอากรรไกรใส่
ใส่ครับสับ
แล้วก็ตัด นี่นี่ตัดชับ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 นี่เห็นไหมขาดไหมครับนี่ขาดแน่นอน
ฮะ โอ้ขาดครับ
ขาดแน่นอนเสร็จเรียบร้อยเราก็จะจับยัดเข้าไปนับหนึ่งสองสาม นี่ไม่ขาดครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับ
ฮ่า
เออเป็นไงครับไปไหม
เอ้ ย
นี่เล่นกี่ครั้งก็ไม่ขาดครับไม่มีการหมดเลยครับเล่นร้อยครั้งก็ไม่หมดเส้น
เอาผมเอาเลยอันนี้อันนี้อันแรกเลยเรียนอันนี้อันแรกเลย
เอาเลย ห้าร้อยบาทครับชุดเอาว่า
ว้าย
ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นแม
โอ่้
ดามเป็นลูกศิษย์กันแล้วเราสอนให้ฟรีครับสอนให้ฟรีเดี๋ยวสอนให้เลยนะเดี๋ยวกินกินปังโกก่อน
ย เอ อ ครับครับครับ กินกินครับกิน คุณผู้ชมครับก็คือการเรียนการสอนสอนให้แต่ไม่อาจเปิดเผยได้ <laughs> เวลาผมไปเล่นโชว์มันจะไม่สนุกนะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้คุณลุงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวไปที่สำเพ็งกันแล้วก็ไปจุดที่เขานัดกับน้องๆกลุ่มนักศึกษานะฮะว่าจะไปร่วมเล่นหาเงินบริจาคกันผมจะไปโชว์ด้วยที่ลุงสอนกลเชือก อาจารย์จ้า เมื่อจัดแจงแต่งเนื้อแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับลุงทอมก็พาผมออกเดินทางเลยนะครับเดินทางมุ่งสู่สำเพ็ง ระหว่างทางก็แหมเจอร้านอาหารท่าทางจะอร่อยก็แวะกันสักหน่อยฮะเติมพลังจะได้มีแรงในการเดินช้อปปิ้งกันวันนี้ครับ พอหลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะครับลุงทอมก็พาผมมุ่งสู่ร้าน ที่ขายของเล่นมายากลที่ลุงทอมมาซื้อเป็นประจำครับ ลุงทอมก็เลือกของติดไม้ติดมือประมาณ สามสี่ อย่างนะครับเพื่อเอาไปฝึกเล่นที่บ้านครับระหว่างนี้ผมขอคุยกับเจ้าของร้านสักหน่อยครับ
เป็นลูกค้าฮะแต่ว่าแกก็มาหลายปีแล้ว
อ๋อ ในความเป็นผู้สูงอายุอะฮะแล้วเขายังทำงานลักษณะนี้อยู่ครับเนี่ยรู้สึกไงบ้างฮะ
ก็ดีนะครับก็เป็นคนที่เออคือแทนที่จะนั่งอยู่เฉยๆหรือว่าเป็นคนที่มีอายุแล้วกลับไปอยู่กับเป็นอยู่กับบ้านอยู่เฉยๆอะไรมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรฮะก็มาให้ความสุขกับเด็กๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ดี
ครับ คือความจริงก็อิ่มมาจากสำเพ็งแล้วแต่ระยะทางจากนนท์มาที่เนี่ยนี่คือหอศิลป์กรุงเทพมหานครนะครับไม่ไกลที่นี่นัดน้องไว้ที่นี่ใช่ไหมครับ
อ๋อนัดนัดน้องที่นี่ก็ได้เกือบได้เวลาละอีกสักครู่
นั่งรอกันไปก่อนนะครับคือป้าต่อยนั่งด้วยกันมาในรถก็มาด้วยกันสามคนงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งแต่ไม่ได้คุยกันเลยป้าต่อยอ่ะนะอันนี้คุยกันแล้วนะ
ก็
ค่ะ
คุยได้ใช่ไหม
คุยได้ค่ะ
ป้าต่อยเป็นผู้ช่วยแสดงแสดงโชว์อย่างนี้มามานานหรือยังฮะ
ก็นานแล้วค่ะ
สักกี่ปีแล้วครับ
ประมาณสามสิบปีเหมือนกัน
แล้วสรุปคุ้มไหมฮะที่ตัดสินใจมาคิดว่าตัดสินใจถูกไหม
ก็ ตัดสินใจจบค่ะก็คุ้ม
เออ แล้ววันนี้ไหนๆก็รับปากเด็กกะโชว์สักกี่ชุดกี่กี่กี่แบบนะฮะ
ก็หลายชุดหลายชุดที่นำมาให้
ครับ
ได้ชมกัน
อ๋อฮะดีครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเล่นด้วยอ่ามาแล้ว
นะ อ่าแล้วเดี๋ยวชายน้อยไหนก็ฝึกแล้วเมื่อเช้าเมื่อเช้านี้ฝึกแล้วนี่
อ่า ใช่ครับเดี๋ยวผม
เดี๋ยวเราก็ โชว์ใช่เลยเนี่ย
จัดเลยโชว์เต็มที่เลยวันนี้
ให้เต็มที่ไปเลยนะครับ
อุตส่าห์แอบดูแอบจำ
อ่า อ้าวตรงเป็นไง
อ้าวมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าแบบบินโอ้โหมาแม่พอดีเวลาเลยมาตามนัดเลยอ่านั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
มีเพื่อนมาด้วยมีเพื่อนมาด้วย
อ๋อมีเพื่อนมาด้วยเหรอครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีมากครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ อ
โอ้เยอะเลยเยอะเลย
เดี๋ยว ลุงทอมแนะนำให้รู้จักก่อนนี่ชายน้อยนะครับพอดีเมื่อเช้าไปไปบ้านลุงแล้วก็ลุงก็เลยชวนมาดูลุงเล่นกลเพื่อ
สวัสดีครับสวัสดีมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หารายได้อะไรเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้หาให้ชายน้อยเล่นด้วยเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวลุงกับป้าขอเวลาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยหาตังค์เดี๋ยวช่วยหาตังค์ด้วย ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
งั้นเดี๋ยวเจอกันนะครับ
อ่าครับผมโอเคครับผมครับผม
เตรียมของอ๋อ อาโชคดีเอาไปอ่ะเดี๋ยวครับครับครับ
ไปเร็วเลย
ก็ระหว่างนี้ให้คุณลุงกับคุณป้าไปเตรียมของเตรียมเสื้อผ้าแล้วก็น้องๆก็จะไปรอที่จุดนัดหมายหลังจากนั้นก็ไปดูโชว์หาตังค์นะเดี๋ยวเราเล่นด้วยเออ เมื่อถึงเวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วนะครับจะช้าอยู่ทำไมแปลงร่างนี่การแสดงโชว์ก็จะเริ่มหลังจากนี้แหละครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า โชว์ในวันนี้จะได้รับความสนใจจากคุณผู้ชมมากน้อยขนาดไหนครับแล้วก็มาดูกันด้วยว่ายอดบริจาคจะได้เยอะสักแค่ไหนครับ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับน้องๆผมคุณลุงคุณป้าเตรียมของเรียบร้อยแล้วส่วนคนดูเดี๋ยวก็มาเองนะครับวันนี้ไม่ว่ายอดบริจาคจะมากน้อยแค่ไหนแต่นี่คือความรวมหน้าไม่ใช่ดิ <laughs> การรวมใจของน้องๆจากหลากหลายสถาบันเพื่อหาเงินช่วยเหลือช่วยเหลือใคร <laughs> ช่วยเหลือมูลนิธิคนตาบอด เพราะฉะนั้นการแสดงเริ่มณตั้งแต่บัดนี้ชู ไป
ลุยเลย ลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น ลุยไปไม่ให้มันรอยรา แรงมาพร้อมด้วยพลังใจฮึดเข้าไว้ ลุยไม่รู้โรย
การแสดงจบสิ้นลงนะครับเราก็ต้องมาคุยกับผู้ริเริ่มโครงการนี้สักหน่อยเป็นไงกันบ้างน้องๆครับวันนี้
ก็สนุกครับได้บุญด้วย
สนุกมากครับอืม คาดว่ายอดบริจาควันนี้โอเคป่ะพอไหวไหม
ก็โอเคครับ
แสบแก้วหูเลย เราไปคุยกับลุงเขายังไงลุงก็ถึงมาช่วยได้
พอดีรู้จักลุงเขาอะครับก็เลยไปขอให้ลุงเขามาช่วย
ครับ
แล้วก็เป็นงานแบบได้บุญอะลุงเขาเลยช่วยอะครับ
อ๋อ ว้าการแสดงจบลงแล้วนะครับวันนี้บอกตรงรู้สึก อิ่มมาอิ่มเอมใจมากนะครับขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่ร่วมทำให้เกิดกิจกรรมนี้กันนะครับในวันพรุ่งนี้ผมและน้องๆนะครับจะนำเงินที่ได้รับบริจาคจากคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้นะครับไปบริจาคให้กับมูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ขอบคุณทุกคนมากครับ ถึงแล้วครับนี่คือจุดนัดหมายของเราวันนี้ครับมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็คือนัดคุณลุงไว้ที่นี่แล้วก็นัดเด็กๆน้องๆที่ร่วมทำกิจกรรมเมื่อวานนี้นะครับมาเจอกันที่นี่ คุยกับลุงแล้วลุงมาถึงแล้วครับ <laughs> ผมมาช้ากว่าลุงแป๊บหนึ่ง
ลุยไม่รู้โรย อ่ะ
เออมันน่ากลัวยังไงอะไรยังไง
เอ๊ะตอนนั้นไอ้ Sky Coaster มันเปลี่ยนจาก จากห้อยขามามาเป็นไอ้ไม่มันเปลี่ยนเป็นห้อยขาอย่าง
หายจังมาช้า
ตอนนั้นอะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็น hanging นั่งอยู่ในรถแล้วก็ถึงขับไปแต่นี้มันห้อยขาแล้วเคยนั่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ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 
ยังว่า อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับแม่
มาช้านะเนี่ย
แม่
ผมเนี่ย
อ๋อ
โอ้ยถึงถึงขนาดนี้ครับได้ไหมเอาละครับ
สักพักนึงแล้ว
ครับ
แล้วทำไมนี่เมื่อวานเห็นเยอะแยะทำไมมาคนเดียววันนี้
ครับ อ๋อไม่ได้มาคนเดียวครับมาหลายคนเนี่ยมาถึงสามคนแม่บอก
น่านน่านน่านไปนัดกันต้องไปตั้งแต่มา
เพื่อนครับเพื่อนติดธุระพี่
อ๋อเพิ่มปิดธุระ
ครับ
ตรงไหนเนี่ยเราต้องเอาไปให้เขาบริจาคตรงไหนครับ
เอ อ จะอยู่ช่วงนู้นครับเดี๋ยวเราเดินเดินไปที่เขาบริจาคกันตรงนั้น
เอาได้ไปไปเลยครับไปไป
โอเคเราไปก็ได้เลยครับเออ
เยอะเนี่ยเงินเออ มาสายนิสัยไม่ดีเลย
ตรงนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราบริจาคกันที่นี่เลย
อ๋อ
เออ แม่
แมว
นี่เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับ ถึงแม้ว่ายอดเงินบริจาคจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ได้ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ แต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นก็คือทุกคนได้ความสุขแล้วก็ได้รอยยิ้มกลับบ้านกันหมดเลย
แม่เอ่อวันนี้
อ่า
เราก็มีความสุขใจนะครับที่เราได้มา
ครับ
ทำบุญวันนี้นะครับ
อืม
ก็มีความสุขมากๆเลยครับที่
นี่คือกิจกรรมของลุงสามารถทำให้ทุกคนเขามีความสุขได้อยู่แล้วไงฮะ
ครับผมครับผม
ยิ่งวันนี้ได้มาทำบุญด้วยกันด้วยนะฮะ
ครับผมก็อยากจะฝากผู้ที่สูงอายุนะครับ
อ่า
ถึงจะอยู่ในวัยที่ ใกล้กับผมหรือว่า สูงกับผมนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือกำลังใจนะครับเป็นสิ่งสำคัญกับตัวเราอย่างผมเนี่ยก็ให้กำลังใจกับตัวเองตลอดเวลาว่าเรานั้น ต้องต่อสู้แล้วก็ ลุยลุยไปข้างหน้าต่อไปนะครับอย่าเดินถอยหลังก็ทำให้ชีวิตเรามีความสุขแล้วก็สามารถยืนหยัดได้อยู่จนอายุถึงขนาดผมปีนี้หกสิบห้านะครับก็จะขอ
อืม ครับ อืม
ลุยไม่รู้โรยต่อไปข้างหน้านะครับ
นานแล้วก็วันนี้ครับส่งท้ายด้วยกิจกรรมก็คือการทำบุญของเราทั้งหมดนี้นะครับหลังจากนี้คุณลุงคุณป้าก็ต้องไปทำงานต่อใช่ไหมครับ
ครับ
ส่วนน้องก็ไปนอน
ไปเรียนครับพี่ครับ
ก็เดี๋ยวเราแยกกันตรงนี้เลยนะครับก็ต่างคนต่างมีอะไรต้องทำอย่างผมเดี๋ยวก็ต้องไปทำงานต่อลุยต่อไปขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ บาย สิ่งที่คุณลุงยังทำอยู่ทุกวันนี้นะครับคุณลุงได้อะไรเยอะแยะมากมายเลยครับได้เสียงหัวเราะได้รอยยิ้มได้ความสุขได้เสียงปรบมือด้วยนะครับแล้วก็ที่ได้ทำร่วมกันกับพวกเราวันนี้คุณลุงได้บุญด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับผมว่าเป็นพลังที่ช่วยให้คุณลุงไม่ยอมทิ้งอาชีพที่คุณลุงรักนะครับถึงแม้ว่าวัยจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่คุณลุงก็เต็มที่ในการแสดงโชว์ทุกครั้งนะครับและในการโชว์มายากลของคุณลุงนะครับเป็นเหมือนการบันทึกความทรงจำของคุณลุงและครอบครัวนะครับว่าครั้งหนึ่งนะฮะคุณลุงได้ทำให้หลายๆคนมีความสุขนี่แหละครับลุงทอมสนุกสุดหรรษานะครับแล้วคุณผู้ชมท่านไหนที่รู้จักกับผู้สูงวัยนะครับที่ยังคงลุยและมีไฟอยู่แนะนำให้เราได้รู้จักกันได้นะครับแล้วพบกันครั้งหน้ากับลุยไม่รู้โรยวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ
ลุยเลย ลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น ลุยไปไม่ให้มันรอยรา แรงมาพร้อมด้วยพลังใจฮึดเข้าไว้ ลุยไม่รู้โรย